ครับสวัสดีครับ ผมนิพันธุ์ ดียิ่งนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำปก YouTube ง่ายๆด้วยแอป kinemaster นะครับ ก่อนอื่นเราไปที่แอป kinemaster ก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ปัง
แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เลือก 16:9 นะครับ เราจะมีการทำปก YouTube ได้อยู่2วิธีครับ คือเลือกจากรูปโปรไฟล์ของเรา หรือเอาจากคลิปในวิดีโอของเราก็ได้นะครับ ผมจะทำตัวอย่างในการเอาจากรูปโปรไฟล์ของเราก่อนนะครับ คือก่อนอื่นเข้าไปที่ Media ก็เลือกรูปของเราเลยนะครับ อันไหนก็ได้ครับ นี่ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความอะไรเข้าไปเลยนะครับ ก็คือเราไปที่ Layer มาที่ตัวอักษรตัว T นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย อะไรก็ได้ครับ อันนี้ เป็นลูกสาวผมนะครับ ผมเขียนว่าสาว น้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ผมจะไปเปลี่ยนตัว ภาษาตัวนี้ครับ เข้าไปที่ตัว A มาที่ภาษาไทยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้อันนี้นะครับ ปึ้ง ก็จะได้เลือกอันสวยๆแล้ว เสร็จแล้วเราก็ อาจจะไปใส่สีอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการครับ ไปที่มุมขวาของเราที่เป็นกรอบสีขาวๆนะกดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนสีมันมีได้หลายอย่างนะครับ เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ อันนี้ผมว่าจะใช้เป็นตัวสีเขียวแล้วกัน ขยายนิดนึง ก็อาจจะใส่ขอบเป็น เงาเป็นเรืองแสงเป็นพื้นหลังอะไรก็ได้นะครับ ผมก็มาที่ตัวนี้นะครับ ใส่ขอบสีดำหรือสีอะไรก็ได้นะกดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมสมมตินะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆไปที่ มุมซ้ายมือนะครับ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็กดเข้าไปเลยครับปุ๊บ แล้วก็ให้ไปคำว่าจับภาพและบันทึกนะครับ เสร็จแล้วนี่เราก็ได้แล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีการหนึ่งเอาจากคลิปวิดีโอของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาใหม่นะครับ ที่6:9เหมือนเดิม แล้วไปที่มีเดีย แล้วก็ไปที่คลิปวิดีโอของเรานะครับ ส่วนเอาอันไหนดีเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมจะเอา อันนี้แล้วกันนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอจริงๆครับแล้วก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก อันที่เพื่อนคิดว่าอันนี้ สวยและถูกใจของเรานะครับก็เลื่อนไปเลย จะเอาตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่ครับ เอาแค่นี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็เพื่อนๆไปที่ layer เหมือนเดิม ใส่ตัวอักษรอะไรเข้าไปก็ได้ อันนี้ผมใส่เป็น ปึ๊บ เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนตัว ภาษาไทย แล้วก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนสี ผมใส่ขอบ อาจจะขยายนิดนึง เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนไปมุมซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับไปที่กรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้เหมือนเดิมนะครับปึ๊บ แล้วก็จับภาพและบันทึก ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเราก็ได้รูปปก ในการใส่ช่อง YouTube ของเราสวยๆงามๆแล้วก็เพื่อนๆสามารถไป ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ผมก็จะได้2รูปนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ